สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ต้องบอกว่าหนุ่มๆในช่องเราห้ามพลาดเลยนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ ถ้ามีพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ยินดีรับคืนซื้อคืนเต็มจำนวนเลยครับ คันนี้ให้ผ่อนได้นะครับ เดือนละ 4,000 5,000 นะครับ ราคาสดเปิดโปรโมชั่นมานะครับ แบบว่าสำหรับพี่น้องที่สนใจจริงๆเลยนะครับ 229,000 บาทนะครับ ใครชอบเครดิตดีนะครับ เตรียมเอกสารไปรับรถได้เลยนะครับ คันนี้ถือว่าสวยแล้วก็คุ้มแน่นอนนะครับ ในส่วนของ EX Mitsubishi Lancer EX ปี 2012 นะครับ 1.8 ออโต้น้ำมันล้วน สภาพสวยงามมากๆเลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักเลยครับ สภาพพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอน เดี๋ยวเรามาชมภายในนะครับ เป็นสีเบจสว่างสบายตานะครับ ต้องบอกว่าอยากให้พี่น้องไปดูตัวจริงนะครับ สดมากงามแท้ๆเลยครับพี่น้อง ถ้าใครหาอยู่นะครับ คันนี้ห้ามพลาดนะครับ เครดิตดีจัดเลยครับ เอารถไปใช้งานกันหล่อๆยาวๆครับ ใช้งานได้เยอะ อย่างนี้สบายครับ ลองชมดูเลยถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาไปทดลองขับนะครับ รถอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ รถเต็นท์แน่นอนผ่อนให้เราได้นะครับ นี่นะครับ สภาพภายในถือว่าสวยมาก แต่ก็ต้องแอบเสียดายนิดนึงครับ ตรงที่เขาถ่ายภาพมาค่อนข้างจะแบบ มันดูลำบากตาครับ นี่แหละครับ ข้อเสียของคนถ่ายภาพผมต้องบอก พี่น้องเลยว่าเลนส์วายเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับการถ่ายภายในในบางมุมบางครั้งนะครับ เนี่ยไม่มีภาพสวยให้ดูเลยภายใน สนใจจริงไปดูเองนะครับ สภาพภายในเป็นสีเบจเบาะหนังแท้ครับ แบบนี้นะครับ ลองชมดูสวยถูกใจนะครับ ให้โทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปก่อนเลยนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ ถ้าใครจะซื้อจริงทักมานะครับ ในส่วนของใต้คลิปจะมีลิงก์นะครับ ลิงก์มาเลยครับ แอดมาเลยครับ ด่วนนะครับ มันจะอยู่ไม่นาน มันสวยเกินราคาครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ และถ้าสนใจจริงๆ ไปดูรถเลยนะครับ แล้วก็วางเอกสารเตรียมรับรถเลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมครับ มีรับประกันให้เรียบร้อย งามๆแบบนี้หนุ่มๆรอเลยครับ มองรุ่นอื่นอยู่ เปลี่ยนใจทันทีเลยครับ คันนี้มาลองชมดูนะครับ ล้อมาเต็มซุ้มหล่อๆแบบนี้ท่านถูกใจและชอบหรือไม่ ถ้าชอบให้เน้นโทรเจรจาหรือลิงก์มาเลยนะครับ